สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ รักจริงไม่สนอดีตลูกสอง ขุมทรัพย์ หน่อง พลากร ไร้ทายาท ยกให้ลูกติดภรรยา ไร้ทายาทสืบต่อ ยกทั้งหมดให้ลูกติดภรรยา ขุมทรัพย์ หน่อง พลากร ไม่สนอดีตดวงดาว รักที่ใจลูกสองหลานหนึ่ง เลี้ยงเหมือนเป็นผู้ให้กำเนิด ยกให้เป็นดาวค้างฟ้าที่ไม่ว่าจะกี่ปีกี่สมัยก็ยังเป็นที่รักและเป็นที่รู้จักสำหรับดวงดาวจารุจินดา เธอเข้าสู่วงการบันเทิงตั้งแต่อายุ 5 ขวบ จากการเป็นนักแสดง ภาพยนตร์ครั้งแรก ด้านงานบันเทิง เคยได้รับบทเป็นนางเอกจากหนังเรื่องแรกของเธอ ที่พ่อเธอเป็นผู้สร้าง คือเรื่องมนต์รักชาวไร่ แต่หนังไม่ประสบความสำเร็จ หลังจากนั้นจึงกลายเป็นรับบทรองจนถึงนางร้ายมาตลอด ก่อนจะมาลงเล่นละครทีวี ช่วงแรกยังไม่สังกัด ก็จะเห็นผลงานเธอทางช่อง 3 5 9 เป็นนางเอก ต่อมาช่องเจ็ดสีชวนไปพากย์หนังชุด จึงเป็นที่มาของการพบกันของเธอกับหน่อง พลากรสมสุวรรณ จึงเกิดสัญญาใจในการเล่นละครให้ช่องเจ็ดสี ตั้งแต่ปี 2530 จนปัจจุบันก็ยังเห็นหน้าเธอทางช่องเจ็ดสีอยู่สม่ำเสมอ นับผลงานละครที่เธอร่วมงานกับช่องเจ็ดสีได้ประมาณ 80 เรื่อง ดวงดาวเคยใช้ชีวิตคู่ร่วมกับสายันจันทรวิบูลย์อดีตนักแสดงบทตลกครื้นเคง ซึ่งปัจจุบันอาศัยอยู่ที่ลอสแอนเจลิสสหรัฐอเมริกามีบุตรชาย2คน ชื่อ คูณพศิน จารุจินดา จันทรวิบูลย์และตะวัน จารุจินดา จันทรวิบูลย์ หลังจากหย่ากันเธอจึงหันมาใช้ชีวิตคู่กับพลากรสมสุวรรณ ซึ่งปัจจุบันนี้ดำรงตำแหน่งรองกรรมการผู้อำนวยการใหญ่ สถานีโทรทัศน์ PPTV และเป็นอดีตกรรมการผู้จัดการสถานีโทรทัศน์กองทัพบกช่อง 7 ล่าสุดทางด้านเติ้ลตะวันก็ได้พาลูกสาวน้องมียาไปกราบคุณย่าดวงดาว เนื่องในวันแม่แห่งชาติ พร้อมกับระบุข้อความเอาไว้ว่า มากราบคุณย่าเนื่องในวันแม่ มาพร้อมเสื้อทีม ขอให้คุณย่ามีความสุขสุขภาพแข็งแรง ได้ทำงานที่ตัวเองรักอีกนานๆ รักคุณย่าค่ะ และสุขสันต์วันแม่ทุกคนค่ะ มียาค่ะ ด้านคุณย่าดวงดาวก็ได้ออกมาโพสต์ข้อความเอาไว้ว่า สุขสันต์วันแม่ค่ะ นับว่าโชคดีที่เติ้ลลูกชายคนเล็กและครอบครัวมาหาอยู่เป็นประจำ มีบ้างที่เกิดสถานการณ์เสี่ยง จำเป็นต้องกักตัวแต่ก็ผ่านพ้นมาได้ ขอให้ทุกคนครอบครัวปลอดภัย รอวันที่ได้กลับมาอยู่พร้อมหน้าพร้อมตากันใช้ชีวิตปกติ ได้ทำงานที่เรารัก อย่าหมดกำลังใจอย่าประมาทดูแลตัวเองดีๆนะคะ เป็นกำลังใจให้ทุกคนค่ะ ต้องบอกเลยค่ะว่าคุณแม่ดวงดาวและพ่อหน่องนั้นไม่ได้มีทายาทร่วมกัน มีเพียงทายาทที่เกิดจากฝั่งของแม่ดวงดาว เพียง2คนเท่านั้น แต่ทั้งสองคนก็ได้ช่วยกันเลี้ยงดูมาจนตั้งแต่เด็ก เหมือนเป็นพ่อแท้ๆ แถมยังได้รักหลานสาวตัวน้อยอย่างน้องมียามากๆ จนเรียกว่ามรดกที่มีคุณปู่หน่องนั้น ไม่ต้องสืบเลยค่ะว่าจะตกไปอยู่ที่ใคร ขอขอบคุณข้อมูลข่าวจากไทยสยามนิวส์ค่ะ ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปช่องกระแสข่าวดัง ช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ